วันนี้จะพาไปดูภายในบ้านพักรับรองหาดน้ำใสค่ะ คลิปที่แล้วฝนพาไปดูวิธีการจองบ้านพักแล้วนะคะ คลิปนี้จะพาไปดูภายในห้องพักว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงตอบคำถามเพื่อนๆ ที่ถามเข้ามาไว้ในคอมเมนต์นะคะ ก็จะพยายามหาข้อมูลเท่าที่ฝนพอจะหาได้นะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง บ้านพักรับรองหาดน้ำใสตั้งอยู่ในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือค่ะ ถ้าจองบ้านพักไว้ให้แจ้งรายชื่อเบอร์โทรของผู้เข้าพักที่แน่นอน รวมถึงเลขทะเบียนรถด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าจองบ้านพักไว้ที่นี่สามารถขับรถเข้ามาจอดในบริเวณด้านหลังบ้านพักเอสกิโมได้เลย จอดรถเสร็จค่ะเดินมานิดเดียวก็ถึงชายหาดแล้วค่ะ บ้านพักด้านหน้าที่ติดหาดจะมีบ้านเรือและบ้านเอสกิโมแบบนี้ค่ะ บ้านเอสกิโมจะมี 14 หลังนะคะ รหัส S1 ถึง S14 ใครอยากได้ชิงช้านั่งเล่นหน้าบ้านแบบนี้ หรือชอบวิวบ้านที่ฝนรีวิวก็เลือก S6 ได้เลยค่ะ ทีนี้จะพาไปดูในตัวบ้านค่ะ บ้านค่อนข้างใหม่ทีเดียวค่ะ ภายในจะเป็น 2 ชั้นนะคะ มีห้องน้ำในตัว ด้านล่างนอนได้ 2 คน ด้านบนมีบันไดไต่ขึ้นไปนอนได้ 1 คน ตรงนี้สามารถเสริมเตียงได้อีก 2 คนค่ะ คนละ 500 บาท ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็ถือว่าสะอาดเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แชมพู ยาสระผม ชักโครก อ่างล้างหน้ามีให้ครบค่ะ ใครที่ขี้ร้อนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ มีแอร์เครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ไว้ให้ด้วย วันที่ฝนไปพักนะคะ ก็คือหนาวมาก หนาวแอร์นี่แหละค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เครื่องอำนวยความสะดวกอื่นๆ ก็มีค่ะ เช่น ทีวี ตู้เย็น Wi-Fi ผ้าขนหนู ไดร์เป่าผม กาน้ำร้อนพร้อมกาแฟ น้ำดื่มมีให้ค่ะ หน้าต่างบานใหญ่เปิดมาชมวิวแบบนี้ได้เลยนะคะ นั่งทำงาน นั่งจิบกาแฟ ฟินมากๆ อาหารเช้าก็มีให้ค่ะ เมนูตามนี้เลย มีข้าวต้มปลา ข้าวต้มหมู เซต breakfast ใครชอบเซตไหนก็เลือกติ๊กได้เลยค่ะ ในส่วนของอาหารเย็นก็สามารถทำปิ้งย่างแล้วก็ทำส้มตำได้ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถสั่งหมูกระทะและอาหารจากที่พักได้เลยนะคะ รายการอาหารก็ตามนี้เลยค่ะ วันที่ฝนไปก็สั่งหมูกระทะจากที่นี่มาทานเหมือนกันค่ะ ราคาไม่แพงสะดวกเราด้วย ในส่วนของอาหารทะเลสดๆค่ะ ฝนแนะนำให้ไปซื้อที่ตลาดแสมสารนะคะ ให้เขานึ่งปิ้งย่างแล้วก็ต้มยำให้เลย ของสดมากๆค่ะ ราคาไม่แพง ใครชอบอาหารทะเลสดๆ แนะนำที่นี่ค่ะ ราคาก็ตามบิลนี้เลยค่ะ ในส่วนของหาดหน้าบ้านเนี่ยสามารถลงเล่นน้ำได้ปกตินะคะ แต่ห้ามลงเล่นเกินแนวทุ่นที่เขากำหนดไว้ค่ะ มีพี่ท่านหนึ่งค่ะคอมเมนต์มาถามว่าตอนกลางคืน มีคนกินเหล้าเสียงดังหน้าห้องไหม วันที่ฝนไปนะคะ ก็เห็นกินกันปกตินะคะ เสียงไม่ดังมีกฎระเบียบเรื่องการใช้เสียงอยู่ค่ะ ในตัวบ้านพักเองก็ค่อนข้างเก็บเสียงนะคะ ไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกคุยกันเลย ได้ยินแต่เสียงแอร์นี่แหละค่ะ ส่วนคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะคะ ว่าจองยากไหมราคาเท่าไหร่ รอบนี้ฝนจองล่วงหน้าประมาณ 2 เดือนนะคะ ราคาวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส 3,000 บาทต่อคืน ในส่วนของวันศุกร์วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 4,000 บาทต่อคืนค่ะ การได้ออกไปเที่ยวกับครอบครัวมันดีต่อใจจริงๆนะคะเพื่อนๆ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้ได้อีกสักกี่ครั้งในวันที่มีโอกาสในวันที่ร่างกายแข็งแรงฝนจะพาครอบครัวไปเที่ยวแบบนี้ทุกปีค่ะ หวังว่าทริปเล็ก ๆ ของบ้านเราจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกค่ะ